สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับทิดเม่นพบแฟนเกมเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Ultimate Champion นะครับ ก็สำหรับเกม Ultimate Champion นะครับเพิ่งเปิดเกมนะครับ เมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมาเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่เล่นช่วง Alpha Test นะครับ ก็สามารถมาเริ่ม ในช่วง Open Beta ได้แล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวทิดเม่นจะทิ้งลิงก์ Discord นะครับ เข้าไป ติดตามข่าวสาร แล้วก็ลิงก์เกม แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ได้ทาง Discord หลักของเกมนะครับผมสำหรับช่วง Open Beta เนี่ย ใครที่เล่นช่วง Alpha นะครับ ให้เปลี่ยนลิงก์ใหม่นะครับ ส่วนลิงก์จะอยู่ในห้อง อ่าใน Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เนาะ เพราะว่าจะได้กดจากตัว ตัวลิงก์โดยตรงนะครับ จะได้ save ตัวเองด้วยเนาะสำหรับหน้าตาคร่าวๆของหน้าเว็บ Ultimate Football นะครับ ก็นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น Beta ครับ เขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ล็อกอินผ่าน Gmail เหมือนเดิมครับ อ่าผมล็อกอินนะครับเนี่ยครับ เราล็อกอินปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะโหลดนะครับ ปุ๊บเข้ามาหน้าแรกนะครับ อ่าเขาจะให้เราตั้งชื่อตัวละครนะครับ เราก็ตั้งไปครับ ผมก็จะตั้งคำว่า ทิดเม่นนะครับ โอเค นะแล้วก็จะมีให้อัปโหลดรูปนะครับ หรือว่าอัพที่หลังก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยังยังจะไม่อัพนะครับ ก็ continue ไปครับ เสร็จแล้วพอเข้ามานะครับ ปุ๊บเราเขาก็จะสอนวิธีการเล่นก่อนนะครับ อันนี้เราคนไทยเราก็ไม่ต้องอ่านเยอะครับ มันเป็นโดยสัญชาตญาณอยู่แล้วนะฮะ เราข้ามไปเลยครับ อ่าโอเคครับ เสร็จแล้วเข้ามาหน้าแรกนะครับ เขาจะมีให้เราร้อยเหรียญนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับร้อยเหรียญทองเนี่ยร้อยเหรียญทองเนี่ยคือเอามาเลือกซื้อการ์ดฟรีนะครับ การ์ด common นะครับ เพื่อจะใช้ในการเล่นนะครับ สำหรับ week แรกนะครับ ถ้าใครอยากลุ้นรางวัลเลยเนี่ย แนะนำอย่าเลือกตูรูสนะครับเนี่ยครับ ทีมตูรูสนะครับ ทีมนี้เป็นทีมเก่งนะครับ แต่ว่า week แรกเนี่ยไม่มีนะครับ ซึ่งผมแนะนำอะครับ ถ้าเลือกตอนแรกครับ อ่า ข้ามตูรูสไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยว week ที่สองเนี่ย ถ้าเขาเติมเงินกันมาได้เนี่ย อ่า การ์ดม่วงมันอาจจะ อาจจะดีกว่าการ์ดขาวตูรูสนะครับ ก็ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากเลือกไว้คิดว่าเก็บไปใช้ยาวๆก็ได้ครับ แต่แต่สำหรับผมเดี๋ยวผมขอขอไม่เลือกตูรูสแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ ตำแหน่งแรกนะครับ เขาจะให้เราเลือกตำแหน่งประตูก่อนนะครับผมที่จริงนะประตูโบตันนะครับ ตัวนี้ก็ดีครับ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ใครจะเลือกเนาะวิธีการดูนะครับให้ให้ให้คลิกเข้าไปที่ตัวตัวผู้เล่นนะครับเนี่ยครับแตะเข้าไปก่อนผมแตะประตูโบตันตัวนี้เนาะ เจมส์แฮร์ริงตัน นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูเนี่ยครับ เรามาดูผลงานเฉลี่ยของเขานะครับ ห้าแมตช์ละสุดได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน นะฮะ แล้วก็ สิบห้า แมตช์ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับผม เล่นไป สี่ร้อยห้าสิบ นาทีอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ การแข่งขัน เนี่ยเราสามารถโหลดมอดูได้นะครับว่า เนี่ยแสดงว่าการันตีว่าเขาเป็นตัวจริงนะครับเนี่ยครับ ได้ลงทุกนัดครับเนี่ยครับ วิธีการเลือกให้เลือกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเลือกตัวที่ไม่ได้ลงนะครับ อย่างเงี้ย ประตูสมมุติผมไปหาประตูนะฮะ ไม่ได้ลงนะครับ อย่าง จาเมลแบ็กแมนนะครับ เนี่ยครับ จะขึ้น ดี เอ็น พี นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือไม่ได้ลง ไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่ลงเล่นเลยตลอด ห้า แมตช์ สิบห้า แมตช์นะครับ เราเลือกไป <laughs> ก็ไม่ได้ลงนะครับ ประตูก็เน้นๆหน่อยแล้วกันครับ เพราะว่าตัวเลือกมีน้อยครับ เราก็เลือกประตูที่ไว้ใจได้นะครับ อย่างอย่าง กิมชอตอนนี้ครับ ของแบ็คพูลนะไม่ได้ลงนะครับ สองนัดล่าสุด นี่ครับ เห็นไหมครับ หายไปครับ เป็นประตูตัวหลักนะครับ แต่ช่วงนี้หายไปนะครับ น่าจะบาดเจ็บหรือเปล่าไม่มั่นใจฮะ ผมไม่ได้ตามข่าวเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเลือก ทีมนี้ผมจะเลือกตูรูสไว้นะครับ เพราะว่า อ่า จะลองเก็บไปใช้ อาทิตย์หน้าครับ โอเค แต่ว่าถ้าเราเลือกตัวตัวแต้มสูงๆนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ราคาเหรียญนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะสูงตามแล้วร้อยเหรียญที่เรามีมันอาจจะไม่พอนะครับ ก็ เลือกสลับก็ได้ครับ เอาตัวหลักไว้ตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็แต่ตัวที่เราจะเลือกนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเอากองหลังเก่งๆไว้สักตัวหนึ่ง จะไปเน้นที่กองกลางนะฮะ เราดูตัวนี้ของตัวรู้ก่อนนะครับ เลือกไม่จำเป็นต้องเลือกทีมเดียวนะครับ เลือกกระจายก็ได้นะครับ แต่เราผมจะลองวิจัยดูเฉยๆว่า ถ้าเราเลือกทีมแก่งเลยเนี่ย เพราะว่าการแข่งขันของลีกรองเนี่ย ทีมที่เก่งอ่ะมันค่อนข้างจะขาดกับทีมที่ท้ายตารางอะครับ แล้วมันจะยิงกันขาดนะครับ ก็เลยต้องดูก่อนว่า อ่า มันจะมันจะดีไหมนะครับ แต่อย่างอย่าง อย่างเกมที่เขาลิขสิทธิ์เป็นทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาหมุนเวียนนักเตะตลอดอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องเลือกดีๆดีๆเนาะเลือกสลับกัน แต่อย่างนี้เราต้องลองหาดูก่อนนะครับ อันนี้ที่ผมเลือกแต้มน้อยๆเนี่ยเพราะว่า อ่าต้องเผื่อเงินเหรียญนะครับนะครับ เงินเหรียญไปด้วยครับ มันต้องมีอีกหลายตำแหน่งครับเนี่ยครับ ซื้อไปสามตัวนี่เหลือเยอะ หายไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับ ต้องท่านั้นต้องมาดู ต้องมาดูพวกนักเตะถูกๆด้วยนะครับ เนี่ยอาจจะต้องใช้อีกทีมหนึ่งแล้วครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีเงินไปซื้อตำแหน่งอื่นนะฮะ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ต้องเลือกไว้ไว้ใช้งานด้วยนะครับ ไว้ไว้แข่งด้วยเนาะ อืมตัวนี้ก็ อืม ก็ได้ลงอยู่ครับ พยายามจะเลือกตัวที่ได้ลงนะฮะ อ่า ทีนี้กองกลางครับ ขาดไม่ได้ครับ จริงๆครับ นี่ครับ เดอะแบก ครับ ต้องเอาครับเนี่ย ใครที่เล่นตัวรูทต้องเอาครับ ตอนนี้แพงมากครับ แต่ต้องเอาฮะ โห เงินผมเหลือสามสิบเอ็ดครับ ยากเลยครับทีเนี้ย ที่ยากนี่หมายถึงว่า อืม ต้องไปหาตัวห้าตัวหกใช้แล้วทีนี้ครับ <coughs> เอาตัวนี้ดีนะครับ ถึงว่าจะทีม ทีมสถานการณ์ไม่ดี แต่ว่าคะแนนส่วนตัวดีนะครับ ต้องหาตัวที่ถูกอันนี้ กองกลางเนี่ยจะ จะมีตัวเลือกเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าลงถึงสี่ตำแหน่งเนี่ย กองกลางจะมีตัวเลือก ตัว ตัวเลือกให้เราเยอะนะครับอาจจะช้านิดนึงครับ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าดูคลิปนี้เนี่ยจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะเลือกเลือกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลต่อการ การจัดทีมในการแข่งด้วยนะครับ ว่าการนับคะแนนเนี่ย เพราะฉะนั้นการเลือกการ์ดขาวครั้งแรกเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่ามัน มันจะทำให้ ให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกใน ใน ในช่วงขั้นตอนถัดไปหลังจากเลือกการ์ดเสร็จนะครับ ว่าการ์ดขาวเนี่ยมัน มันเลือกแล้วมันดียังไงนะครับก็ถ้าตัวไม่พอเนี่ยผมอาจจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ ไปเปลี่ยนนักเตะบางตำแหน่งของกองหลังนะครับ เพื่อลดเงินลงนะครับ เพราะตอนนี้เหลืออยู่สิบเหรียญนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราเลือกมาแล้วเหลืออยู่สิบเหรียญ เพราะว่าตัว ตัว เดอะแบก เราแพงมากครับ สิบหกเหรียญ อืม ไม่เป็นไรครับ เรายอมทิ้งกองหน้าครับ หวังว่าในเกมเขาจะมีแพ็กอะไรให้เราเปิดนะครับ กองหน้า เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราไปหาซื้อกองหน้าตัวละห้าบาทครับ ห้าเหรียญนะครับ ไม่ใช่ห้าบาท ตัวละ สี่จุดเก้า นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหนที่ได้ลงตลอดไหม ถ้าไม่มีก็อาจจะจำเป็นต้องขายนะครับ เพราะว่า พยายามที่จะหาตัวนักเตะที่ได้ลงทุกตัวนะครับ <coughs> ค่อนข้างจะยากนะครับ ก็สำสำหรับใครที่ติดตามช่องทิปเมนนะครับ อย่าลืมนะครับอขอนอกเรื่องนิดนึงนะฮะเกม Sorare นะครับ ใครที่ยัง ไม่ได้ประมูลการ์ดนักเตะนะครับ อย่าลืมไปประมูลการ์ดนักเตะนะครับ ก็ประมูลห้าใบจะได้สุ่มการ์ดฟรีหนึ่งใบนะครับผม การ์ดเหลืองฟรีนะครับ ก็ช่วงนี้ราคาก็กำลังไม่ไม่แพงมากครับ การ์ดนักเตะถูกๆก็มีนะครับ ลองไปประมูลการ์ดได้นะครับ ใครที่สมัครผ่านลิงก์ที่เมนเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่สมัครนะครับ ก็เข้าไปดูคลิป เกี่ยวกับเกม Sorare ของทิปเมนได้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดสมัครผ่านลิงก์เพื่อนนะครับ เพราะว่าคุณจะได้สิทธิ์สุ่มกาชาฟรีนะครับ ถ้าประมูล ชนะห้าใบนะครับเนาะ ถ้ายังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ อืมการราคาถูกตัวจริงนี่หายากมากครับ <laughs> อ่ะจำเป็นต้องเลือกเจ็ดครับ เสร็จแล้วเงินเราจะไม่พอนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องไปหั่น อ่าออกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าหั่นออกเนี่ย ตอนเนี้ย ผมคิดว่าต้องเอา เอาตัวนี้ออกครับ เราจะเหลืออยู่สิบเหรียญ ก็เซตหลักๆเราเลือกไว้แล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็ไปรอลุ้นเปิดในเกมอีกเพิ่มอีก เพิ่มเติมมานะครับ การ์ดมันจะมีการ์ดให้เปิดในเกมเพิ่มเติมอยู่นะฮะ หรือไม่ก็ผ่านวีคแรกไปเงี้ยมันก็จะมีเพิ่มเติมให้นะครับ ต้องหาก่อนนะครับ โอ้โห ยากเหมือนกันนะครับ เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเลือกตัวนี้ แล้วเราตัดตัวแพงๆเราออกสักตัวหนึ่งครับ อืม ทำใจลำบากครับ เดี๋ยวนะฮะ คือถ้าตัด เดอะแบก ออกไปเนี่ย เราจะมีเงินซื้อนะครับ กองกลางตัวหนึ่งกองหน้าตัวหนึ่งสบายเลย แต่ผมอยากเก็บเขาไว้นะครับ อืม เอาลองตัวนี้ออก ครับ มันจะยาก มันจะช้านิดนึงครับช่วงแรก เพราะว่าต้อง ต้องละเอียดนิดนึงครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ เหลืออยู่หกเหรียญ จะพอซื้อกองหน้าไหมนะครับ อ้าว เมื่อกี้ลงไปกดปิดกองหน้าตัวหนึ่งนะครับ อยู่ไหนละทีนี้ อ่า ตัวนี้พอได้ครับ เจ็ดจุดหนึ่ง เหลืออยู่หกจุดสี่ศูนย์ อ่ะ ตัวนี้ก็พอได้ครับ ปึ๊บ พอไหม โอ้ พอดีเลยครับ นี่ครับ ทีมหน้าตาทีมของผมครับ ก็คือกองหน้าเนี่ยผมว่าจะไปหาเพิ่มเอาข้างในนะครับ อ่า พอกด continue เข้ามาแล้วครับ เสียเวลานิดนึงนะครับ พอกด continue เข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผม เราก็ไปที่หน้า next เลยครับ นี่เกมวิคที่หนึ่งครับ การจัดตัวนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาส่งแข่งอยู่อีกหนึ่งวัน สิบสาม ชั่วโมงนะครับ การจัดตัวให้เลือก build your team ครับ นี่ครับ สีฟ้าๆนะครับ เสร็จแล้วตำแหน่งครับ แรกครับ เรามองมุมทางขวาดีๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามีการนักเตะหลายใบ มันจะขึ้นตรงนี้หลายๆใบนะครับ ตอนนี้ผมมีแค่ทีมหนึ่งนะครับ โกครับ เลือกไปก่อนเลย กองหลังครับ สี่ตำแหน่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าตัวไหนที่ขึ้นว่า no game เห็นไหมครับ ไม่มีแข่งนะครับ มันจะขึ้นว่า no match นี่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็คือแมตช์เนี้ย วีคเนี้ย ผมจะไม่ได้คะแนนจากตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวไหนที่มีแข่งนะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้เลยครับ มันจะขึ้นว่าเราเจอใครคะแนนเท่าไหร่เลย อย่างนี้เลยครับ ปึ๊บ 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 กดเข้าไปครับกองกลางครับ นี่เห็นไหมครับ คือ week แรกเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่า คู่แข่งเรายังไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่เล่นใหม่ครับ แนะนำว่าอย่าเลือกอย่าเลือกตูรูทนะครับ no ตูรูทนะครับ อย่าเลือกนะครับ ใน week แรกนะครับ ให้เลือกทีมที่มีแมตช์แข่งอย่างพวกนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า แต่อันเนี้ยคือผมเลือกไว้เล่นอาทิตย์หน้าด้วยนะครับ เนาะยังไงก็แนะนำอย่าเพิ่งเลือกตูรูทนะครับ ใครอยากจะเอารางวัลก่อนทีนี้เราก็เลือกกัปตันครับ อย่าลืม กดตัว C ตรงนี้ครับ นี่ เลือกกัปตันปุ๊บ แล้วกด confirm ทีมครับ อ่า อันนี้เป็นทีมรองผมนะครับ ผมเลยเลือกได้นะครับ เพราะทีมหลักผมก็เลือกไว้แล้วล่ะ ผมยังไม่บอกการบ้านนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องของ รางวัลนะครับ เนี่ยถ้าทีมชุดนี้ครับ อย่างเงี้ยผมอะตีไว้แต่ตัวละร้อยก็ร้อยคะแนนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดตัวนะครับ น่าจะประมาณเจ็ดร้อยคะแนน เจ็ดร้อยคะแนนก็จะได้ จะได้ประมาณรางวัลนี้ครับ นี่ รางวัลแรกครับ วีคแรกนี่ เล็งอันนี้ไปเลยครับ การ์ดขาวฟรีหนึ่งใบ แล้วก็เงินเขียวนะครับ ฟรีหนึ่งใบ เงินค่าเงินในเกมนะครับ ถ้าพูดถึงแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีสอง สอง สอง สองเหรียญนะครับ ก็คือเหรียญเขียวตรงนี้กับเหรียญสีทองเหรียญแชมป์นะครับ ซึ่งเหรียญแชมป์เนี่ยยัง ยังต้องรอวันประกาศ ไอ ดี โอ อีกทีหนึ่งนะครับ เปิดตัวประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม เหรียญนะครับ อ่า เกมนี้เป็น chain Polygon นะครับ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรางวัลคร่าวๆครับนี่ครับ หกร้อย คะแนน คือตอนช่วงอัลฟานะครับ คะแนนเก็บง่ายมากนะครับ เล่นแค่พันหกร้อยคะแนนเนี่ยก็ได้ ได้ ได้รางวัลสุดท้ายแล้วนะครับ แต่เนี้ยเขาปรับคือให้มันยากขึ้น แต่ผมมองว่าถ้าปรับแบบเนี้ย ผมว่าสายฟรีอยู่ได้ครับ เพราะว่าหนึ่ง อ่า หกร้อย คะแนน ได้หนึ่ง common หนึ่งเหรียญเขียว สองร้อย อ่า พันสามร้อยคะแนนได้สองการ์ดขาวฟรีนะครับ แล้วก็สองร้อยห้าสิบเหรียญเขียวเนี่ยครับ พันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญแชมป์นะครับ ซึ่งเหรียญแชมป์นี่คือเหรียญที่เราไว้ใช้เป็นเงินแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ใช่ไหมครับ กับสามการ์ด common ถ้าใครเล่นการ์ดฟรีนะครับ เนี่ยครับ แล้วเลือกการ์ดนักเตะดีๆได้นะครับ หมายถึงว่า draft ได้แล้วก็เปิดใหม่เนี่ยเล่นนักเตะดีๆเนี่ย เก็บแค่นี้พอครับเนี่ย เป้า เป้าหมาย พันเจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนทุก week ครับ คุณจะได้ week ละร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับ ส่วนเรื่องราคาเหรียญนะให้มันเป็นเรื่องของอนาคตครับ คือมันอาจจะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เยอะ เราก็สะสมให้ได้เยอะๆในจำนวนที่เราต้องการจะถอนออก หรือว่าเราสะสมไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งอ่ะคนนิยมเนี่ยมันอาจจะราคาเหรียญมันอาจจะพุ่งก็ได้นะครับ เนาะ แล้วก็ระดับ สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย ผมมองว่าการ์ดขาว common เนี่ยมาถึงยากครับ very hard เลยครับ เพราะว่า ตัวการ์ดขาวเนี่ยมันจะถูก drop คะแนนลงไปด้วยครับ คือถ้าเราใช้การ์ดม่วงการ์ด epic หรือว่าการ์ด rare อย่างเงี้ยมันมันจะอาจจะมีโอกาสถึงเนาะการ์ด mythic นะครับ มันอาจจะมีโอกาสถึง สองพัน ได้นะครับ เพราะว่าตอนเล่นช่วง Alpha Test เนี่ยคะแนน สองพัน นี่ยากมากเลยนะครับ คือแบบต้องระดับ top ๆเล่นกันนะครับ คือหมายถึงตัว top ๆใส่กันเลยอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะยาก แต่ว่าถ้าถึงได้เนี่ย ก็ดีครับ ได้การ์ดม่วงสองใบนะครับ แล้วก็ อ่าระยะห่างระหว่างรางวัลรองสุดท้ายกับรางวัลสุดท้ายเนี่ยไม่ไม่ไม่ต่างกันนะครับ สองพันหนึ่งร้อย กับ สองพันสามร้อย ถ้าได้ สองพันสามร้อย นี้ได้ หนึ่งพัน เหรียญทองนะครับ แล้วก็หนึ่งการ์ดส้มนะครับ อันนี้นี่ก็แล้วแต่คนจะจัดทีมนะครับ ซึ่งการ์ดขาวถามว่ามีโอกาสถึงไหม สองพันสามร้อย นะครับ มีโอกาสถึงเหมือนกันนะครับ ถ้าทีมของคุณนะครับ ได้สัก สองร้อยอ่ะสมมติผมตีสองร้อยทุกตัวนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง อ่ะต้องสองร้อยกว่าทุกตัวครับ คือทั้งทีม สิบเอ็ด ตัวเล่นดีทุกตัวครับ คือเกมนี้นับคะแนนง่ายนะครับ ไม่ไม่ได้นับคะแนนยากเหมือน Sorare อย่างประตูเนี่ยถ้าโดนยิงอ่ะก็ไม่ได้หักเหมือน Sorare นะครับ คือแบบอย่าง Sorare เนี่ย แต้มมาสมมติ clean sheet อยู่เงี้ยครับ ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ได้เซฟอะไรเยอะ แต่ทีนี้พอถ้าโดนยิงลูกนึงนะครับ เสีย clean sheet ไปนี่เหลืออยู่สามสิบ สี่สิบนะครับ แต่เกมเนี่ยบางทีประตูโดนโดนไม่เยอะนะครับ โดนลูกสองลูกเนี่ย แต่แต่การเล่น เอ่อก็มีส่วนนะครับ มาเพิ่มคะแนนให้นะครับ อ่ะอันนี้ ก็สำหรับการจัดตัวน่าจะเข้าใจกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูอื่นๆนะครับ อ่า คอลเลกชันก็คืออ่าเหมือนคลังการ์ดเรานะครับ ว่าในในในคลังเรามี อ่าการ์ดตัวไหนบ้างนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับคือผมจะสอนให้ละเอียดคลิปเดียวเลยนะครับ อันนี้คือการ์ดที่เรามีนะครับคอลเลกชัน แล้วก็แพ็กนะครับ คือแพ็กเนี่ยเกมเนี้ยจะต่างกับ Sorare ตรงที่ว่า Sorare เนี่ยประมูลนักเตะนะครับ จาก dev นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะตัวไหนนะครับ ส่วนเกมเนี้ยสายกาชาครับ ก็คือต้องสุ่มเอาครับ คือเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะซื้อนักเตะตัวไหนนะครับ ก็ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าสุ่มส่วนมากจะเกลือนะครับ ตอนนี้ยังมีออกมาแค่สองแพ็คนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดขายนะครับ อ่าราคาแพ็คก็ อยู่ที่การ์ด basic pack เนี่ยจะอยู่ที่สามสิบสามเหรียญ ทองนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ ประมาณแพ็คละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็แพ็คอันต่อมาครับไอ้ jumbo pack นะครับ jumbo pack นี่เรากดเข้าไปดูกันครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ มีลุ้น อ่า epic นะครับ อยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ หนึ่งเหรียญประมาณตีเป็นเงินไทยประมาณ ผมตีเลขกลมๆนะครับ จะได้คิดได้ง่าย สามสิบบาท สามห้าสิบห้า แพ็คนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้ลุ้นการ์ดม่วง สามครั้งนะครับ เนี่ยครับเขาจะมีให้บอกว่า drop ครั้งที่หนึ่ง drop ครั้งที่สอง drop ครั้งที่สามนะครับ โอกาสออกนะครับ การ์ดขาว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ อืม ถือว่าไม่แพงนะครับแพ็ค อ่าสำหรับใครที่จะทำทีมผมว่า ราคาแพ็คไม่แพงนะครับ ลุ้นก็คือสะสมการ์ดม่วง สะสมการ์ดม่วงจัดทีมก็ได้ครับ พูดถึงถ้าเปิดได้ตัวดีๆนะ อันนี้พูดถึงก่อน ก็ต้องดู rate อีกทีนึง เพราะว่าตอนช่วง Alpha Test นะครับ มันเปิดแผงเนี่ยการ์ดม่วงออกง่ายมาก แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะปรับ rate นะครับ ตอนเกมเปิดนะครับ ผมว่าน่าจะออกการ์ด common เยอะครับ คือคือตอน Alpha Test เนี่ยผมซื้อแพ็กเนี่ยประมาณเกือบสี่สิบห้าสิบแพ็กนะครับ การ์ดม่วงออกรัวๆเลยครับ ออกแบบเต็มเต็มเต็มคลังทีมผมเลย แต่ว่าอันเนี้ยจะต้องรอดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเขายังไม่ไม่เปิดให้ให้ซื้อนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ ไอ ดี โอ เหรียญนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามายังไงเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะฮะ เสร็จแล้วเรื่องเปิดการ์ดเข้าใจแล้วเนาะ ก็คือง่ายๆครับ ซื้อการ์ดมาเปิดแล้วก็สุ่มการ์ดนะครับ ในในซองการ์ดเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าซองอย่างแพ็คเนี่ยมีขายแค่เจ็ดร้อยห้าสิบแพ็คอย่างเงี้ยครับ ก็เปิดซื้อได้ทีละยี่สิบแพ็คอะไรเงี้ยครับ ต่อไป Marketplace นะครับ ก็ง่ายๆครับ เหมือนเกมฟุตบอลทั่วไปครับ คือตลาดเอาไว้ขายการ์ดนะครับ ก็สามารถคือเราก็สามารถทำกำไรจากการเล่น แล้วก็ยังทำกำไรจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนการเทรดการ์ดนะครับผม ตอนนี้ระบบคร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนรางวัลนะครับ ถ้าได้มาเราจะมาอยู่ในช่องนี้นะครับ ช่องกล่องของขวัญนะครับ อ่า มันก็จะมาโชว์ตรง reward ตรงนี้ครับ ถ้าเราแข่งจบปุ๊บเรากดสามารถเคลมรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนกระเป๋ารูปกระเป๋า wallet ตรงนี้นะครับ เรากดเข้ามาดูก่อนเนาะ นี่ก็จะมีเหรียญแชมป์กับเหรียญ เอ็ม จี ซี นะครับผม ก็การเชื่อมกับ MetaMask ก็ยัง coming soon อยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเกมเปิดสมบูรณ์นะครับ เขาจะมีให้เราเชื่อมกับอ่า ทู เอฟ เอ ด้วยนะครับ การล็อกเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็อ่าเพิ่มกระเป๋าของเกมมานะครับ ว่าจะให้ฝากเงินเหรียญแชมป์เนี่ยเข้าทางไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับ ก็รอติดตามข่าวสาร ไอ ดี โอ ได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปอ่าน white paper ของเขาด้วยนะครับผม ก็สุดท้ายครับอย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ช่วงก่อนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ ของรางวัล Alpha Test ยังทันนะครับ อ่า ถ้าดูจนถึงตอนเนี้ย ถ้าคุณตั้งใจดูผมตอนเนี้ย ผมมาบอกสุดท้ายนะครับว่า อ่า ของรางวัลช่วงทดสอบสำหรับผู้เล่นใหม่ยังทันนะครับ คือเข้าไปเก็บแชทใน Discord ให้ได้เลเวลเจ็ดนะครับ ชื่อจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ คือไปพิมพ์นั่งพิมพ์คุยกันนะครับ คุยกันแบบแต่ว่าไม่ต้องถี่เหมือนสแปมนะครับ ไปนั่งพิมพ์ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันนะครับ น่าจะอัพจนถึงเลเวลเจ็ดครับ ตอนเนี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ที่ผมอัดคลิปเนาะ อ่า มีเวลาอีก สี่วัน ห้าวันนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบหกครับ อ่า ถ้า ถ้าเข้ามา Discord ตอนเนี้ยแล้วลงทะเบียนทันนะครับ ก็ลุ้นรับแพ็คเปิดฟรีที่ที่จะมาเปิดฟรีในเกมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ์ด rare นะครับ การ์ดสีฟ้า ซึ่งรองมาจาก อ่า Epic นะครับ ก็เขาแจกสองแพ็คนะครับ ถ้ายังไงก็ อ่า เดี๋ยวเข้า Discord ไปแล้วก็เข้าไปที่ห้องแชทภาษาห้องแชทภาษาไทยเลยนะครับ ก็เป็นว่ายังไงคลิปนี้ก็ยาวนานครับ เกือบครึ่งชั่วโมงครับ ยังไงทิดเม่นก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทิดเม่นพบแฟนเกมด้วยนะครับ อ่า ใครที่ยังไม่กดติดตามครับ ก็อย่าลืมไป ไปกดติดตามช่องทิศเม่นด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ